เค็ม มันคือเค็มเนาะมันคือผสมเนาะ
พวกที่ผสมบ่มา อืมดูมันอยู่ มันคือนี่นะเขาให้แปดสองแปดหนึ่งเขาบ่ซื้อ เอาน้ำเอาแต่ศูนย์เจ็ดตัวเดียว สามสิบบาท
เมื่อยังคิดว่าจะเจอเงินเจอเลขอยู่เด้
ยังขาวอยู่แดง แดงซื้อเลขตัวใดติต่อไปซื้อ ซื้อแต่ทะเบียนมอไซค์นั่นแหละ
เกิดน่ะมันจะออกทะเบียนมอเตอร์ไซค์หนึ่งเจ็ด เจ็ดแปด เด็กมันวนเวียนอยู่นี่ล่ะ
โอ้น่ะเขาว่าเข้มก็ซดน้ำเติมเข้าไปอีก
มันคือนัว
โอ้โห มันมาขาย
คันมีเนื้อมาใส่เจ้าหนึ่งสิแซ่บ คิดว่าสดสดซุปเนื้อ
แจรถมาแล้วจะไปซื้อเนื้อให้ สิกินอิหยังอยู่เดี๋ยวนี้
มันตะดาววังล่ะ ที่นู่นจะเป็นหลาย เช่น ที่นู่นมันอยู่บ้านหลายหลายเนี่ยอะไรน้อยเสียได้กินเนาะ
บ่เอา
บ้านไผกินนู่นออกแล้วไปเนี่ย เอามาขายให้เด้อ บ้านไผมีกินนู่นรับซื้อ